วิเชียรบ้านทุ่งเฮ้ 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 น้ำมันแพง แต่ปาล์มกลับราคาลดลง คุณผู้ชมครับ กว่าจะเข้าไปแทงปาล์ม กว่าจะได้มานะครับฝนก็ตกเส้นทางก็เข้าลำบากลำเลียงลำบากนะครับต้องใช้รถอีแตนเท่านั้นที่จะ เข้าไปแทงปาล์มทุกมาสู่ถนนใหญ่ที่จะนำไปขายต่อที่โรงงานนะครับด้วยความยากลำบากแสนเข็ญทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับตามผมมาดูตามผมมาดูครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ เป็นที่น่าเป็นห่วงว่า ราคาปาล์มจากสิบบาทสิบเอ็ดบาทเศษๆลดลงเรื่อยๆ สิบเอ็ดบาทลดลงเหลือสิบบาทเก้าบาทล่าสุดณขณะนี้ นะครับก็เหลือหกบาทเศษๆนะครับซึ่งสร้างความ ลำบากใจนะครับ ให้กับ <laughs> พี่น้องที่ปลูกปาล์มเยอะๆนะครับเพราะว่าต้นทุน ในการดูแลนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ย ต้องจ้างคนแทงปาล์มนะครับลำบากยากเย็นเหลือเกินนะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเกิดอะไรขึ้นนะครับ demand supply ไม่สมดุลเกิดอะไรขึ้นกับพี่น้องชาวเกษตรกรที่ปลูกปาล์มนะครับคุณผู้ชมครับก็บรรยากาศ นะครับที่คุณผู้ชมเห็นในภาพขณะนี้นะครับกว่าจะเข้าไปแทงลำเลียงนะครับออกมาจากร่องปาล์มได้ต้องใช้รถอีแตน นะครับรถจักรลำบากยากเย็นเหลือเกินนะครับคุณผู้ชมครับก็วอนนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ช่วยดูแลพี่น้องเกษตรกรที่ ปลูกปาล์มหน่อยนะครับเพราะเป็นความหวังเป็นเศรษฐกิจของท้องถิ่นของชาติที่จะสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับพี่น้องชาวอำเภอหัวไทรนะครับครับ <laughs> อย่าลืมนะครับชมคลิปวิดีโอคลิปนี้ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งทั้งหมดได้ด้วยนะครับเป็นฝันมาลัยน้ำใจให้กับดีเจวิเชียรบ้านทุ่งด้วยขอบคุณมากทีเดียว
นี่ไม่ไม่จัดกู้อันนี้ไม่จัด มาเลขครับพี่น้องครับ เจ้าทวนไว้ได้รักบานนะครับปลำกันได้ดูนะครับ อ่าปาล์มก็ราคาลงน้ำมันก็แพงขึ้นแพงขึ้น แต่นะครับ
ก็การถ่ายคลิปวิดีโอครั้งนี้นะครับ ได้รับการสนับสนุนสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากร้านขจรเกียรติฟาร์มวังไทรเดิมนะครับ บริหารงานโดยคุณดำสุวรรณรัตน์ ติดต่อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ตอง แปด หนึ่ง ห้า ห้า นะครับก็ขอฝากกันบ้างนะครับคุณผู้ชมได้ชมบรรยากาศ
เป็นไงไปด้วย
<laughs> ที่ร่องสวนปาล์มของคุณดำสุวรรณรัตน์แล้วนะครับ ก็ลำบากยากเย็นเหลือเกินนะครับยิ่งช่วงฝนตกอีก กว่าจะแทงปาล์มได้สักทลายหนึ่ง แทงได้แล้วกว่าจะลำเลียงออกมาสู่ถนน ใหญ่ถนนที่จะ ใช้รถกระบะทุกไปขายที่ที่ลานปาล์มนะครับลานเทปาล์มก็ลำบากนะครับแถมราคาก็ตกอีกราคาลดลงอีกเหลือหกบาทกว่าๆนะครับคุณผู้ชมครับก็วอนไปยังหน่วยงานเกี่ยวข้องเลยครับช่วยดูแลหน่อยนะครับพืชเศรษฐกิจของพี่น้องชาวอำเภอหัวไทรนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ถ่ายมาให้คุณผู้ชมได้เห็นแล้วครับบรรยากาศของ พี่น้องเกษตรกรที่แทงปาล์มปลูกปาล์มนะครับเป็นรายได้ที่พอจะ เลี้ยงครอบครัวส่งลูกส่งหลานให้เรียนหนังสือก็มาจากสวนปาล์มพืชเศรษฐกิจของพี่น้องชาวอำเภอหัวไทรนี่เองนะครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งทั้งหมดให้ด้วยนะครับจะขอบคุณมากทีเดียว
คุณผู้ชมครับ
จากราคาปาล์มขึ้นสูงสุดที่ผ่านมากิโลละสิบสองบาทเศษๆลดลงลดลงเหลือสิบเอ็ดบาทเศษๆสิบบาทเศษๆเก้าบาทแล้วก็เจ็ดบาทล่าสุดนะครับล่าสุดในขณะนี้นะครับหกบาทเศษๆนะครับก็ ทำให้พี่น้องชาวเกษตรกรที่ปลูก ปาล์มนะครับซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจของประเทศไทย ทำเอาใจหายใจฟั่มนะครับเพราะว่าราคาปุ๋ยก็แพงแพงไม่มีโอกาสที่จะลดเลยน้ำมันก็แพงนะครับซึ่ง demand supply ไม่สมดุลนะครับก็วอนไปยัง รัฐบาลนะครับ หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกปาล์มหน่อยนะครับ ขอให้รัฐบาลช่วยประกันราคานะครับ แค่ สิบ บาทก็พอใจแล้วนะครับ แค่รัฐบาลประกันราคา สิบ บาทนะครับ ต่อ หนึ่งกิโลชาวสวนก็ชาวสวนปาล์มก็พอใจแล้วนะครับ ก็วอนนะครับ คลิปนี้ถ้าชมคลิปนี้ขอฝากไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องฝากไปถึงรัฐบาลด้วยนะครับ
วิเชียรบ้านทุ่ง